สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่เรียนโยคะออนไลน์ไปกับครูเรนะครับซีซั่น2 ตอนที่ 2 ตอนนี้นะครับเราจะมาฝึกกันในท่าที่ชื่อว่า Pincha Mayurasana หรือว่า Dolphin Pose นั่นเองนะครับปลาโลมา มีนักเรียนถามมาจากคอมเมนต์นะในYouTube นะครับว่ามีวิธีการเข้าท่านี้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยเราจะต้อง control ข้อศอกหรือว่า forearm เราให้ได้ก่อนนะครับ ลองยกแขนมาแบบนี้นะ แล้วเหมือนเราบีบ forearm เข้าหากันครับ forearm ทั้งสองข้างจะต้องเป็นเหมือนเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้นะครับกางนิ้วให้กว้าง แล้วก็ forearm เป็นเครื่องหมายเท่ากับ ความกว้างของข้อศอกและ forearm กว้างเท่ากับประมาณช่วงหัวไหล่ นะครับ จะเป็นแบบนี้ตลอดตั้งแต่ตอนที่เราวางเท้า และตอนที่เรายกขาขึ้นไปหาเพดานเลย พยายามบีบข้อศอกให้ได้แบบนี้ เวลาเราเดินเท้าเข้ามาลึกนะครับ ข้อศอกมันอาจจะกางกว้างบ้าง แต่ไม่เป็นไรนะ พยายามบีบเข้ามาให้แคบที่สุด มันอาจจะกว้างไปเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ พยายามให้บีบ แต่ข้อระวังคืออย่าให้มันกว้าง มากเกินไป ยิ่งกว้างเยอะมันจะยิ่งลงคอ เรามากขึ้นมากขึ้นนะครับทำให้คอยุบทำให้บาดเจ็บที่เส้นคอของเราได้นะครับ พยายามบีบอย่างนี้แล้วยืดอกขึ้นไปให้ได้ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาฝึกกันเลย ท่าแรกนะ เริ่มที่ท่า plank ครับ แบบวาง forearm อย่าลืมนะครับ forearm เป็นเครื่องหมายเท่ากับ ไปแล้วเหยียดขาที่ด้านหลัง ลดสะโพกลงมา ให้เท่ากับระดับหัวไหล่ เกร็งท้องบีบแก้มก้น โฟกัสที่การจมข้อศอกครับ เหมือนข้อศอกเขาบีบเข้าหากันเล็กน้อย ดันอกให้เป็นโพรงเล็กน้อย เกร็งท้องบีบแก้มก้น ค้างไว้นะครับ 1 2 บีบที่ข้อศอก 3 หายใจให้ flow 4 5 โอเค พักครับที่ท่า Child Pose ประสานมือด้านหลัง เหยียดแขนขึ้นไป ขยับคอหัวไหล่ให้ผ่อนคลาย เมื่อเราผ่าน step แรกแล้วนะครับทำ plank ได้ประมาณ 5 ลมถึง 10 ลมยิ่งดีนะครับ step ต่อไปเราจะเดินเท้าเข้ามาหาข้อศอก เดินไปเดินกลับ เดินไปเดินกลับไปเรื่อยๆ ประมาณสัก 5 รอบนะครับ โดยที่เรายังสามารถคุม forearm ของเราให้ขนานกันได้ ข้อศอกจะไม่แบะออกแบบนี้นะ ให้มันขนานกันเอาไว้ มาเริ่มกัน วาง forearm ความกว้างเท่ากับประมาณช่วงหัวไหล่ของเรานะ ให้แขนมันขนานกันเอาไว้ไปครับ ไปที่ plank เหมือนเดิม step ที่ 2 เราจะดันก้นขึ้นไปครับ แล้วเดินเท้าให้ลึก ให้ลึกที่สุด แล้วเดินกลับ 5 รอบนะ รอบที่ 1 ละ รอบที่ 2 เดินมา ข้อศอกบีบไว้นะ เดินกลับ ไปที่ plank รอบที่3เดินมา ข้อศอกต้องบีบได้นะครับอกห้ามจม กลับ รอบที่4มาเดิน ข้อศอกบีบดันอกดันสะโพกไว้ กลับ รอบที่5มาเดิน ข้อศอกขยับให้มันบีบเข้าหากัน จมข้อศอกดันอกขึ้นไปโอเคครับเดินกลับ ที่ plank และพักที่ท่า Child Pose ขยับคอหัวไหล่ให้ผ่อนคลาย ประสานมือด้านหลัง เหยียดแขน ดึงคอหัวไหล่ให้ผ่อนคลาย โอเคค่อยๆกลับขึ้นมา ผ่านไป2 step แล้วนะครับคือ plank แล้วก็การเดินเข้าเดินออกโดยที่ทั้ง2 step เรายังคุมข้อศอกเหมือนเดิมนะครับอย่าให้มันแบะ step ที่3คือเดินให้ลึกขึ้นแล้วค้างท่าที่เท้าที่ลึกที่สุดนั้นดันก้นให้โด่งข้อศอกบีบดันก้นขึ้นไปค้างเอาไว้ประมาณ5ลมให้ได้นะครับเราลองมาฝึกกันสำหรับ step ที่3เริ่มจาก step แรกก็ได้ครับไปที่ plank เดินเท้ามาให้ลึก อย่าลืมนะข้อศอกต้องบีบได้นะครับ แล้วค้างไว้5ลม1ให้ข้อศอกดันสะโพกครับ2แล้วลองถ่ายน้ำหนักได้นะจากเท้ามาที่ข้อศอกของเราครับให้ลึกขึ้น3ข้อศอกดันสะโพกขึ้นมาให้ได้4 5โอเคครับ พักที่ท่า Child Pose เลย ประสานมือด้านหลัง ขยับคอบ่าไหล่ให้ผ่อนคลาย step ที่4เราจะดึงขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้นไปนะครับเอาขาที่ถนัดได้เลยซ้ายหรือขวาก็ได้แต่ยังโฟกัสที่การใช้ข้อศอกดันสะโพกเหมือนเดิมนะครับโดยที่ข้อศอกไม่แบะนะข้อศอกต้องบีบเข้ามาให้ขนานกันให้ได้แล้วก็จมเสือให้ได้นะครับมาเริ่มที่ step ที่4กันเลย เดินไปที่ plank กดข้อศอกไว้ เดินเท้าให้ลึกกดข้อศอกไว้บีบข้อศอกไว้ เมื่อลึกสุดแล้วนะครับยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมา ออกแรงจากข้อศอกนะครับดันสะโพกขึ้นไป ค้างไว้ให้นิ่งก่อน สัก5ลม1อย่าเพิ่งรีบเหยียดขาครับ2ให้ขามันช่วย balance 3 4ดันอกขึ้นมา5โอเคครับวางเท้า พักที่ท่า Child Pose ประสานมือด้านหลัง ขยับคอหัวไหล่ให้ผ่อนคลาย step สุดท้ายก็คือการเหยียดขาให้ยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับทุก step กลับมาเหมือนเดิมนะคือการคุมข้อศอกให้ได้ครับบีบแล้วก็ข้อศอกดันดันอกนะอย่าให้จมลงมานะครับพยายามยืดอกขึ้นมา ให้ศอกดันอกขึ้นไปให้ได้นะครับแล้วค่อยขาตรงทีหลังได้มา step ที่5กันเลย step แรก step 2 step 3 step 4ยกขาขึ้นมา เมื่อทุกอย่างนิ่งแล้วค่อยทำ step 5นะครับคือการส่งแรงจากข้อศอกนะครับไปยังอก ไปยังขา หา balance ให้เจอนะ อย่าให้อกจมนะครับโฟกัสที่การใช้ศอกดันอก2ครั้งมา3 4ดันอก5โอเคครับค่อยๆวาง พักที่ท่า Child Pose
สานมือด้านหลัง ขยับคอหัวไหล่ให้ผ่อนคลาย
เพียงแค่5 step นี้นะ นักเรียนก็จะสามารถขึ้นไปที่ dolphin ปลาโลมาหรือว่า Pincha ได้นะครับอย่าลืมนะอกห้ามจมนะครับแม้ว่าเราคุมข้อศอกได้ข้อศอกต้องดันอกขึ้นมาให้ได้นะครับอกห้ามจมแม้ว่าขาขึ้นได้แต่อก ถ้าจมก็ไม่มีประโยชน์นะครับอาจจะเป็นอันตรายกับคอของเราต้องยืดอกยืดคอให้ได้นะครับในระหว่างที่เราเหยียดขาขึ้นไปหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนออนไลน์ทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ